ไปเลยเพื่อน ตกให้ได้เยอะๆปรึบปรึบโอ้ย ตกปลากลายพันธุ์เอ้ย ปลากลายพันธุ์ต้องสู้ เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Fishing Mutant Fish Zone ตกปลากลายพันธุ์ในเขตรังสีรั่วไหล นั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้มาตกปลาประหลาดประหลาดจากในหนองน้ำแห่งหนึ่ง เจ้าปลาพวกนี้จะถูกกัมมันตรังสีทำให้หน้าตานี่มีการกลายพันธุ์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวจะมีความน่ากลัวขนาดไหนกันนะ ก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีตกปลากลายพันธุ์ในวันนี้กันด้วย มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ ไปเลยเพื่อน ตกขึ้นมาปั๊บปราบอือหือปลากลายพันธุ์โอ้โหได้มาหลายตัวหย่อนลงไปใหม่ ปั๊บปรับอือหือตอนนี้เราจะต้องอัปเกรดการตกปลาให้ได้มากขึ้น แล้วก็ต้องลงไปลึกกว่าเดิม ยิ่งลงลึกยิ่งมีปลาแปลกๆมากขึ้นกว่านี้ นี่ นี่ก็คือพวกปลาทั้งหมดโอ้มีปลาแบบว่ากลายพันธุ์แปลกๆกันด้วยเฮ้ยชึบ นี่ นี่ปลาอะไรเอ่ยตาแบ๊วดูไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะ เราสามารถที่จะซื้อหน้ากากบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ mutant เฮ้ย การกลายพันธุ์อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ไปเลยเพื่อน ตกให้ได้เยอะๆ ปรึบปรึบอืม อุ๊ย เหมือนจะได้ปลาตัวใหม่มาด้วย นี่ นี่มันปลาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าทางเนื้อไม่ค่อยน่าอร่อย ลงไปอีก ปั๊บปั๊บ อืม เดี๋ยวเราจะต้องลงให้ลึกไปเลยเพื่อน ลึกกว่าเดิม โอ้โห เหมือนจะได้ปลาสีเหลือง ไม่โชว์เงิน โอเค คราวนี้ ตกให้ได้ห้าตัวครับผม เฮ้ย ติดรองเท้าศูนย์บาท ลงไปอีกเพื่อนเยอะๆ ฟรึบฟรึบฟรึบ อืม คราวนี้มีเงินหนึ่งร้อยกว่า นี่ อัปเกรด เก็บได้มากขึ้นด้านล่าง เหมือนเราจะเห็นปลาตัวใหญ่ น่าจะเป็นปลากลายพันธุ์ ไปเลยจ้า หุ้ย ปลากลายพันธุ์ เฮ้ย เห็นแวบๆ นี่ โอ้ย ตกปลากลายพันธุ์ เอ้ย ปลากลายพันธุ์ต้องสู้ โอ้โหย เอ้ย อือหือ ไหวหรือเปล่าเพื่อน ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย New Mutant Fish เป็นปลาที่หูยตาแดง ลำตัวเหมือนจะถูกกินหรือว่าเนื้อยุ่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ตอนนี้รับไปเลยหูยมีอีกตั้งหลายตัวด้วยนะ โอเค อืม ตัวนี้ก็สี่เหรียญ เน้นจำนวนการจับให้ได้เยอะๆก่อน แปดตัวครับผมคราวนี้ นี่พวกตัวบนๆนี่แค่ห้าเหรียญนะผม ด้านล่างนี่สิบห้า นี่ห้าเหรียญห้าเหรียญ โอ้โห มีแต่ตัวที่ได้ตังค์น้อย ไม่อยากจะได้เลยจริงๆ ห้าสิบนี่ ใส่ไปก่อนละกัน ไปเลยเพื่อน ปั๊บปราบ อืม ช่วยให้การกลายพันธุ์นี่เป็นยังไงเอ่ย ใส่แค่หน้ากากนี้น่าจะไม่เพียงพอนะ ลงไปให้ลึกสองขั้น ไป โอ้โห เออ ด้านล่างนี่ปลาโคตรแพง นี่แหละ เหมือนจะได้ปลาตัวใหม่ เออ เป็นปลาตัวนี้หรือเปล่า ที่เกิดการกลายพันธุ์ น่าจะใช่นะเพื่อน ลงไปลึกยิ่งกว่าเดิม ว้าว หุ้ยเจอปลา mutant เอ้ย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  อื้อหือ กลายพันธุ์ เฮ้ย พลังเต็มเปี่ยม อืม ได้ปลาตัวใหม่มาแล้ว หนึ่งร้อยเหรียญกันเลยใช่ไหม อืม ดูเหมือนว่ามันจะเป็นปลาสักสายพันธุ์หนึ่ง เอ๊ะ กลายพันธุ์มาจากตัวอะไรก็ไม่รู้ ส่วนขยะ โอ้โห สามารถ อืม ตกได้เหมือนกัน ไปเพื่อน ว้าย ได้กระป๋อง อู้ ขยะใหม่ครับผม นี่ รับไปก่อน แม่ภาพเกมนี้ก็ดูแบบดูดีเหมือนกันนะ อืม ดูเป็นศิลปะ จึ๊บ จึ๊บ อืม เฮ้ย คราวนี้เหมือนจะได้ปลาตัวใหม่ครับผม อืม ตัวนี้ เดี๋ยวเรากำลังจะเปลี่ยนหน้ากากใหม่ครับผม เก็บให้ได้ เก้าร้อย กันเลยละกัน แม่น่าจะเท่สุด เท่าที่สังเกตปลาแบบว่าสายพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าขนาดนี่ไม่เท่ากันด้วยนะ ดูมีความสมจริง ลงไปหย่อน สิบห้า อืม ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็จะ ยี่สิบ โอ้ เน้นตกตัวใหญ่ๆไว้ก่อน เดี๋ยวผม สิบ แล้วก็ ยี่สิบ เป็นไง ตัวนี้ สิบห้า ตัวพวกนี้ ห้า โอ้โห เอาตัวใหญ่ๆไว้ก่อนเพื่อน ใส่หน้ากากบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ mutant เออ ตอนนี้นี่ตกได้เงินเรื่อยๆ ลงไปลึก สิบสี่ ครับผม อุ้ย เริ่มเจอปลาพวกนี้เยอะ เออ ราคาแพงแบบนี้ อืม เก็บเงินสบายครับผม ปั๊บ ปราบ โอ้ ตัวใหญ่ๆ นี่จะได้กินอิ่มๆ ใครจะไปกล้ากินปลากลายพันธุ์ อัปเกรดการได้ปลา สองขั้น สิบสอง ตัวครับผม โอ้ เก็บเงินได้เยอะขึ้นอีกแล้ว ตั้ง สิบสอง ตัว โอ้ย อืม อัปเกรดความลึก สิบหก โอ้ย เฮ้ย ติดกระป๋อง โอ้โห ขยะอีกอย่างหนึ่ง เหมือนเราจะได้ปลาตัวใหม่มาเพิ่มด้วยนะ แต่ตอนนี้ นี่ เอาเงินก่อนกระป๋องสีน้ำเงิน ส่วนปลาตัวนี้เหมือนเป็นปลาแซลมอน ดูสิ เออ หุย ปลา mutant ตัวกลายพันธุ์อีกแล้ว คราวนี้หน้าตาประหลาดนะผม เอ้ย สู้สู้ โอ้โหย เป็นปลา หืม ตัวประหลาด แม่ยิ่งลงลึกยิ่งประหลาดขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปเป็นปลาที่ โอ้ย ไม่มีเนื้อหนังกันอีกแล้ว เอาละ ลงลึกไปอีก ตกปลาแพงๆครับผม อือหือ ปลาไพ่ เฮ้ย สามสิบเหรียญ เออ ถือว่าราคาใช้ได้ ตัวใหม่มาอีกแล้วจ้า นี่ ปลาไพ่ ต่อไปด้านล่าง ลงไปลึก เหมือนจะ อื้อหือ มีปลาดุกหรือเปล่า ดูจากรูปภาพที่เห็น น่าจะใช่อยู่นะ หน้ากากสุดท้ายครับผม นี่บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูสิ ชึบลงมา อืม ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง อืม เอาเป็นว่าตกแต่งตัวละครสวยๆแล้วกัน <laughs> ลงไปฟรึบ เฮ้ย เห็นปลากลายพันธุ์แวบๆ อื้อหื ม น่าจะแบบว่าตกได้ครับผม เดี๋ยวรอแป๊บ ลงเบ็ดให้ถูกจังหวะ เฮ้ยโอ้ยปลากลายพันธุ์ เออขึ้นมา พลังฉันเยอะ โอ้โหไม่มีดิ้น เอ้ย มาเดี๋ยวนี้ ได้ปลากลายพันธุ์อีกตัวหนึ่ง แตกต่างจากตัวแรกยังไงบ้าง เหมือนจะเปลี่ยนแค่สีอุ้ยแต่ตัวต่อไปนี่น่าสนใจ อืมยังขาดปลาด้านล่างอีกเยอะ ลงไปดูสิ อุ้ยมีกิ่งไม้ด้วยเพื่อน เดี๋ยวเราจะเก็บขยะชิ้นสุดท้าย เก็บเป็นคอลเลกชัน แม่จริงๆเก็บเพื่ออะไรก็ไม่รู้ อู้ชุบ อืม <laughs> ได้กิ่งไม้ครับผม เอาละตอนนี้ก็อัปเกรดความลึกสองขั้น ลงไปเลยฟรึบโอ้เจอปลาดุก เฮ้ยปลาดุกราคาสามสิบใช่ไหมเอ่ย อืมหรือว่าแพงกว่านั้น นี่ปลาดุกครับผมงอสี่สิบไปเลยเพื่อน เจ้าปลาดุกสี่สิบอุ้ยราคาอย่างแพง แม่เดี๋ยวต้องลงให้ลึกกว่านี้ อืมปลาดุกทำไมมันอยู่ลึกจัง <laughs> ลงไปลึกยิ่งกว่าเดิมฟรึบเฮ้ยเหมือนจะเจอปลาหน้าตาประหลาดเมื่อกี้ดูสินี่ปลาประหลาดอุ้ยต้องลงไปลึกก่อน แม่ไม่ถึงครับผมขอความลึกอีกสักหนึ่งระดับถือชึบโอ้ยลงมาติดโดยไม่ได้ตั้งใจปลาอะไรวะเนี่ย <laughs> เออหน้าตาแบบหืมกลายพันธุ์ไปเยอะเอ้ยขึ้นมาโอ้โหตัวนี้นี่บอกเลยไม่น่ากินสุดๆเพราะว่าดูหน้าตาของมันสิเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปถึงตัวสุดท้ายด้านล่างตรงนี้อืมปลาแบบพิลึกมรณะนี่ยี่สิบห้า ลงไปลึกกว่าเดิมอุ้ย ได้เหมือนเฮ้ยคล้ายๆปลาดุกพันธุ์ใหม่หรือเปล่า อืมไปดูสายพันธุ์กันหน่อยสิตัวแบบพิเศษโอ้โหหน้าตาแม่ใครรู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะตัวใหม่นี่ราคาตั้งสามสิบห้าเลยนะแม่ราคาแพงกว่าที่คิด สองพันแปดร้อยยี่สิบหก อือความลึกลงมาโอ้โหตรงนี้ปลาไผ่เพียบ เฮ้ย อิ่มครับผม แม่ตัวแพงๆแบบนี้อุ้ยได้ทีอุ้ยเป็นแปดร้อยเลยนะอัปเกรดสองขั้นลึกสามสิบ นี่ฟรึบ อุ้ยเจอปลาสีแดง เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย หืมท่าทางจะเป็นแม่ปลาน้ำลึก ดูสิอุ้ยปลาสีแดงตัวใหม่ของเราโอ้โห ปนเปื้อนรังสีลำตัวนี่เลอะไปหมดยังไม่เจอตัวพิเศษเอาละตอนนี้ฟรึบฟรึบลงไปอีกสามสิบสอง โอ้โหเหมือนจะเห็นปลาพิเศษครับผมอืมปลามิวแทน เอ้ยตัวกลายพันธุ์ตัวสุดท้าย ตกให้ได้ตกให้ได้อือเฮ้ยโอ้โห นี่มันเหมือนแบบสัตว์ประหลาดได้ตั้งแปดร้อยครับผม โอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นได้สนุกเพลิดเพลินดีนะ ได้เห็นปลากลายพันธุ์แปลกๆ น่ากลัวสุดๆกันไปเลย สำหรับใครที่อยากจะแม่เล่นเกมนี้ก็ดาวน์โหลดได้เลยนะ อยากจะให้มีปลาตัวใหม่เหลือเกิน จะได้แบบว่าเล่นได้ยาวกว่านี้ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะ คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตี หาเกมสนุกๆมาแนะนำกันอีกนะ สำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ